สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กันใน Throne and Liberty นั่นเองนะครับ ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ stream เนาะในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการตั้งค่าของเกมนี้นะครับ ว่าทำยังไงให้ตัวเกมนั้นเล่นได้ลื่นที่สุดเนาะแล้วก็ใช้ทรัพยากรของเครื่องเนี่ยน้อยที่สุด ซึ่งใครที่มีปัญหาเรื่องเล่นแล้วมัน lag เล่นแล้วมันกระตุกตีบอสแล้วไม่ค่อยไหวยังไงลองเอาที่ผมมาแนะนำในคลิปนี้ไปปรับใช้ดูเนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ก็มากันที่แท็บแรกนะครับ ก็เอาในส่วนของกราฟิกกันก่อนเนาะตรงนี้จะเป็นการปรับแต่งกราฟิกแบบละเอียดนะ ก็ตรงในสกรีนเนี่ยแล้วแต่นะใครเล่น Full Screen Borderless 2K 4K อะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้อันนี้แล้วแต่สภาพสเปคคอมของทุกคนที่ไหวเนาะแต่ผมเองเนี่ยผมเล่นที่ 1080 นะครับ เพราะจอผมมันก็แค่นี้ไง มันไม่ใช่จอ 2K เนาะแล้วสิ่งที่สำคัญคือ frame rate นะครับผมถ้าจำไม่ผิดเหมือน default มันจะเป็น no limit ก็ให้ทำการล็อก frame rate นะเลือกเอาใครคอมแรงๆหน่อยก็120ก็ได้ แต่ว่าถึงเวลาไปเล่นจริงตรงที่คนเยอะๆเนี่ยมันตกอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเวลาปกติของผมเองเนี่ยผมจะใช้ที่ 60 ครับ ใครที่มีปัญหา CPU วิ่งเยอะเนาะ CPU วิ่ง 100 วิ่ง 90 การ์ดจอด้วยเนี่ย frame rate ตรงนี้แหละคือส่วนที่ขึ้นตรงกับประสิทธิภาพตรงนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นลดลงมาล็อกเอาไว้ที่ 60 frame rate เหลือๆอยู่แล้วนะ เกมสไตล์ MMO มันไม่ใช่เกม shooting อะครับ เราไม่ต้องเล่น frame rate เยอะก็ได้นะ 60 เฟรมนะครับ ตรงนี้จะช่วยเห็นผลมากๆนะสำหรับใครที่ปลด Unlimit แล้วเครื่องมันขับไหวอะมันจะขับจนแบบ CPU กับการ์ดจอนี่คือมัน run เต็มๆเลยครับอ่ะเนาะ1จุดนะแล้วก็DLSS นะครับ ตรงนี้ก็จริงๆแนะนำเป็น Quality นะ จริงๆ มันจะมีเรื่อง performance เนาะใครอยากให้ได้ frame rate ดีๆ ใช่ไหมปรับเป็น performance ultra performance ก็ได้นะครับ ได้ในแง่ของการประหยัดไฟด้วยใครเปิดทิ้งไว้ตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าภาพมันจะแตกๆหน่อยได้ความลื่น ซึ่งตรงนี้ถ้าเราเน้นเอาแบบ ปรับสเปคในเกมเป็น low หรือว่า medium แต่ว่าได้ภาพสวยๆด้วยตรง Quality จะตอบโจทย์นะครับของผมจะใช้เป็นแบบนี้เอาไว้อยู่แล้วนะ แล้วก็ Frame Gen ใครที่ใช้การ์ดจอซีรีส์ 4,000 ขึ้นไปเนาะ Frame Gen มีเปิดไปครับช่วยได้อีก 1 ต่อ ตรงนี้ใครที่ไม่มีเนี่ยอาจจะต้องมาปรับตรง DLSS เล่นเป็น Performance หรือเป็นอะไรก็ว่าไปนะ แต่ของผมเนี่ยคือตอนนี้ผมใช้ประมาณนี้นะ อย่างอื่นไม่ได้ไปยุ่งนะครับ ไม่ได้ใช้การ์ดจอ AMD นะครับ ไม่ได้ใช้ของ Intel ก็ off ไปเนาะแถวๆนี้ แล้วก็มาในส่วนของ Quality นะครับ ตรงนี้เรื่องของการปิดคนเนาะก็จะอยู่ที่ตรงนี้ครับ Character เขามันไม่มีปิด มันมีแค่ปรับ low ซึ่งถ้าใครมานั่งดูคลิปดู stream ผมเนี่ย ผมเปิดเป็น low ไว้ตลอดอยู่แล้วนะครับ มันก็จะได้อย่างนั้นแหละเนาะ จะสังเกตได้ว่าตอนที่ผมตีบอสเนี่ย ผมจะไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่นะครับ มันเล่นได้เลยก็อันเนี้ย จะมีอยู่ 2 ความเชื่อนะ ใช้คำว่าความเชื่อแล้วกันนะ จะมีคนที่คิดว่า ถ้าเราเปิดเป็นเยอะไปเลยนะครับ เปิดเป็น Epic ไปเลยเพื่อที่ให้มันโหลดคนให้เสร็จตั้งแต่ทีเดียว คราวนี้เวลาเราเดินไปไหนเนี่ยมันจะได้ไม่โหลดคนใส่หน้าเราเนาะ มันจะได้ไม่กระตุก ก็หลายคนก็เล่น Epic เล่น High ก็มี แต่อันนี้เป็นความเชื่อของผม ผมคิดว่ายังไงซะผมปรับ low อ่ะ เครื่องผมมาทำงานน้อยลงครับ เพราะว่าเวลาผม stream เนี่ยผม stream 2ช่องทางเนาะ ผมเคยปรับเป็น High แล้วอะ stream ผมแตก โปรแกรม OBS จับภาพไม่ไหวครับผมเลยใช้ low ทุกวันนี้แล้วมันรอดอ่ะผมก็เลยใช้ low มาตลอดนะ อันนี้คือ proof ด้วยตอน stream เองนะครับ แล้วก็เรื่องของความเชื่อนี่อีกเรื่องนะ ใครมี detail แบบใครเป็นสาย engineer ถ้ารู้ว่าปรับ low กับปรับ epic ไม่ต่างกันหรือแบบไหนดีกว่าก็มาคอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมกันได้นะ แต่นี่เป็น setting ที่ผมใช้นะครับเนาะส่วนใหญ่ preset ผมใช้เป็น medium นะเพราะว่าอันนี้คือ ถ้าเล่นเฉยๆมันปรับ high ปรับ epic ได้เนาะแต่ส่วนใหญ่เวลาที่ผม stream มาปรับพวกนั้นน่ะเวลา stream มันจะไม่ค่อยรอดไงstream มันจะแตกมันจะดับมันจะค้าง เพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้ setting เนี่ยครับเราเล่นแบบนี้ไปตลอดเลย ไม่ว่าจะเล่นแบบไม่ stream หรือตอน stream ก็ตามเนาะอันนี้แล้วแต่นะไอ้พวกที่เป็นที่เห็นเป็น medium อยู่อะแล้วแต่เลยครับว่าเครื่องใครแรงๆ อยากเล่นภาพสวยๆเนาะแสงสีแบบแจ่มๆ ก็ปรับเป็น high หรือตามที่ตัวเกมเขาแนะนำก็ได้แต่ผมยึดเป็น medium เป็น base ไว้นะครับใช้ประมาณนี้ ส่วนที่ผมปรับเป็น low เองแบบที่ผมคิดว่ามันเห็นผลนะทำให้เครื่องเรากินน้อยลงก็คือนี่แหละ ไอ้เจ้า Character Count นะครับเป็น low แล้วก็ Effect Effect Quality ผมก็ปรับเป็น low ครับ แล้วก็อันนี้เป็นพวกหญ้าที่พื้น Vegetation Quality เนี่ยเป็นพวกหญ้าที่พื้นอะไรต่างๆ ก็ปรับเป็น low เช่นกัน ส่วนที่เหลือเนี่ยอันนี้แล้วแต่เครื่องแต่ละคนเลย อันนี้ไอ้ที่เป็น low เนี่ยคือผมมากดเองให้เป็น low นะ แล้วคิดว่ามันช่วยได้นะครับ ตัวนี้ motion blur ผมปิด ใครอยากชอบเล่น motion blur ก็เปิดแล้วกันเนาะ ตัวนี้ใช้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะสังเกตว่าเป็น medium หมดเลย shader preload ใช้เป็น low นะครับ optimize large scale combat ติ๊กถูกไว้ DirectX 12 ติ๊กถูกไว้อันนี้เป็น setting ที่ผมใช้นะ แล้วก็มาดูกันที่หน้าแรกครับ ทีนี้จะเป็นเรื่องของจุกจิกเล็กๆ แถมให้นิดนึงนะ ก็จะมีในส่วนของ อามิตอยนะครับ เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะว่ามันอยู่หน้าไหนวะ นี่หน้า character นะครับ ก็ ปกติแล้วนะครับ ถ้าเปิดมาเนี่ยอามิตอยเนี่ย ไอ้เจ้าสัตว์เลี้ยงเก็บของเราอะครับ สัตว์เลี้ยงเก็บของอะเนาะปกติเนี่ยมันจะเห็นของทุกคนเลย ใครที่อยู่ในระยะสายตาเรามันจะเห็นหมดเลยครับ แต่ว่าตอนนี้เหมือนมันไม่ทำงานมั้งผมต้อง warp ทีหนึ่งก็มาติ๊กปิดนะ ผมว่ามันช่วยได้เยอะเลย เพราะว่ามันเป็นการที่มัน render unit เพิ่มขึ้นมาอีก1 unit ต่อ 1 คน ซึ่งมันกินทรัพยากรเครื่องเยอะขึ้นมากๆครับ เรื่องของการเปิดอามิตอยเนาะใครอยากเล่นลื่นๆหน่อยก็ปิด หรือใครอยากดูกองทัพอามิตอยของชาวบ้านก็เปิดอันนี้ตามใจนะ อยู่ในแท็บ Gameplay Character นะครับ แล้วก็ล่างสุดเลยนะ ตรงนี้ตรง Other Amitoy นะครับ เราติ๊กถูกออกเลยโชว์แค่ของเราก็พอนะครับ ประมาณนี้ในหน้านี้เหมือนผมจะปรับแค่นี้แหละ อย่างอื่นนี้ไม่มีอะไรครับ แล้วก็มีพวกดู ทิศทางลมนะ Wind Indicator อยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Attack นะ อันนี้ใครที่อยากดูก็กดติ๊กมันก็จะมีลูกศรขึ้นตลอดนะเวลาที่เราเดินไปไหนมาไหนโชว์ทิศทางลม ส่วนใหญ่แล้วจะใช้กับคนที่เล่นธนูแล้วเอา passive มาใช้อะที่ว่าแบบถ้ามันยิงตามทิศทางลม มันจะได้โบนัส damage เพิ่มอะไรแบบเนี้ยก็เอาไว้ใช้กับคนที่เล่นธนูเป็นหลักนะครับ ถ้าไม่ได้เล่นก็ปิดไปก็ได้นะ นี่คือผมเล่นธนูไงผมก็เลยเปิดเอาไว้นะครับ แค่นี้เนาะหลักๆ ถัดมาในส่วนของ Camera นะครับ ใครที่เล่นแล้วใช้เอฟเฟกอะไรต่างๆ แล้วจอมันสั่นเป็นสายแบบmotion sickness เนาะจอเขย่าเยอะๆ แล้วปวดตาเวียนหัว มาปิดในหน้านี้นะครับ Gameplay Camera จะอยู่ตรงนี้ Shake Effect นะครับ ตอนแรกมันจะติ๊กถูก มันสามารถลดความแรงของการสั่นได้นะ แต่ว่าแน่นอนนะผมว่าลดไปมันก็ ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ ปิดแม่งเลยครับ ง่ายดี อันนี้ผมปิดนะ ใครเปิด ใครชอบสั่นๆ ให้มันดูแบบรุนแรงดีก็แล้วแต่เนาะ แต่ถ้าจะปิดเนี่ยคือปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ notification นะครับ พวกเรื่องของการแจ้งเตือนต่างๆเนาะ อันนี้เรามาดูเอาเองแล้วกันนะครับว่า จะให้มันแจ้งเตือนอะไรบ้าง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า default คืออะไรนะ ผมใช้ setting แบบนี้มาตั้งแต่เกาหลีแล้วเหมือน setting มันบันทึกลงเครื่องมา ผมแทบจะปิดทุกอย่างเลย เพราะว่ามันจะมีแบบพวกแจ้งเตือนที่มันชอบมีเสียงรบกวนเราอ่ะ พวกอะไรเด้งต่างๆนะครับผมก็เลือกปิดไปหมดเลยเผื่อใครรำคาญ ว่าแบบเอ้ยอันนั้นแจ้งเตือนอีกแล้วเล่นๆอยู่เดี๋ยวก็ตะดุ้งเดี๋ยวก็ตะดุ้งคือเกมมันมีแจ้งเตือนแบบมันใส่เสียงมาด้วยไง ผมก็เลยเลือกปิดหมดเลยนะ อันนี้ก็แถมเผื่อไว้ให้นะครับ ตรง Combat Inventory Community ผมเป็น off หมดเลยนะ เน้นเปิดดูเองเนาะ อันนี้ผมไม่รู้นะว่า default เป็นอะไรนะครับ แต่ถ้าใครอยากปิดพวกแจ้งเตือนต่างๆเนาะ ก็เราเข้ามาเช็คมาดูเอาในนี้ได้นะครับ แล้วก็อ่ะหมดแล้วนะครับเรื่อง setting อันนี้คือมาแนะนำคร่าวๆแล้วกันเนาะแล้วก็เป็น setting ที่ผมใช้นะครับเผื่อใครอยากรู้ว่าเห็นผมเล่นได้ลื่นๆเนาะคอมผมเนี่ยเป็น i5 นะครับแล้วก็เป็น CPU เนี่ยเป็น Intel i5 Gen 13 นะครับ RAM 32 เนาะเกมนี้ก็ RAM 16 เนี่ยเวลาตีบอสคนเยอะๆจริงๆเนี่ยอาจจะไม่รอดนะครับแต่ RAM 32 เนี่ยคือเล่นได้สบายๆนะแล้วการ์ดจอของผมก็เป็น 4060 นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็แถมเรื่องของตัวแชทโลกให้นิดนึงนะครับอันนี้ก็ ถ้าใครที่แบบเป็นสายแบบชอบมั่วบ้านงานแบบเล่น matchmaking ไปตามช่องแชทโลกอะไรเหมือนผมอย่างเงี้ยนะครับการใช้ Auto Translate จะช่วยได้เยอะนะแต่ว่าตอนนี้เหมือนมันยังไม่สมบูรณ์มั้งของตัวเวอร์ชัน Steam อาจจะต้องรออัปเดตนะครับก็กดตรง Setting เนาะแล้วตรงนี้ Auto Translate นะครับเหมือนตอนแรกมันจะปิดอยู่เรากดเปิดนะ กดเปิดครับแล้วคราวนี้จริงๆสิ่งที่มันควรจะเป็นก็คือเมื่อแชทอะไรก็ตามที่ขึ้นมาที่มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับมันจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษให้อย่างตอนผมเล่นเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยพวกคนที่เขาพิมพ์เกาหลีมามันก็จะ translate เป็นภาษาอังกฤษมาให้เราเลยทำให้เราพอที่จะรู้บางทีเขาประกาศหาคนลงดันหาคนฟาร์ม Abyss เราจะได้รู้ไงเราจะได้แบบกดจอยตี้แจมตี้เขาเข้าไปได้เลยอะไรเงี้ยนะครับแต่เนี้ยกดแล้วมันก็ยังไม่ translate ให้เราเนาะก็อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นบั๊กหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะก็แถม ไปให้นะครับก็ยังไงก็กดเปิดทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อเกมเขาอัปเดตเขา optimize มาดีแล้วมันอาจจะแปล translate ให้เรา อย่างที่มันควรจะเป็นก็ได้เนาะอ่ะในคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็มาแนะนำ setting เล็กๆน้อยๆเนาะที่ผมใช้แล้วก็ที่หลายๆคนสงสัยนะครับว่ามันต้องปรับตรงไหนอะไรยังไงบ้างเพราะว่า setting เกมนี้มันค่อนข้างเยอะเนาะเผื่อเราเลื่อนหาเองบางคนอาจจะงงไงว่าแบบบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะตรงนี้มันคืออะไรเปิดปิดอะไรยังไง ดีนะครับก็แนะนำประมาณนี้แล้วกันในคลิปนี้ใครสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาถามใต้คลิปได้แล้วกันเนาะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ยังไงฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ